รักนะเดี๋ยวเจอกันนะลูกออกมาง่ายๆนะลูกเรามีไหม นะ ออกง่ายๆนะครับแข็งแรงนะครับป๊าป๊ารออยู่นะ เดี๋ยวเข้าตามเข้าไป คอปเปอร์ขาวขาวมาก
2 5 5 5
ห้ามีห้าหมดทั้งคู่
เนี่ยเมื่อกี้นี้โป้ไปถ่ายรูปมา
นี่เดี๋ยวดูให้ดูนี่
ร้อนๆเลย
เงินเดือน
อุ้ยมันใช่ลูกหนูไหมเนี่ย วันนี้นะคะก็ 17 มกรานะคะพรุ่งนี้ก็เตรียมคลอดน้องแฝดแล้วนะคะ น้องคูเปอร์แล้วก็น้องคอปเปอร์นะคะ เขามีฤกษ์ผ่าคลอดวันพรุ่งนี้ แต่ว่าตอนนี้4 โมงกว่าๆแล้ว คุณพ่อเขายังไม่เสร็จเลย ไม่รู้ทำอะไรอยู่
คือกำลังคิดอยู่ว่า เราลืมรีโมทหรือเปล่าเพราะเราต้องเอากล่องดูทีวีไปด้วยนะเพราะว่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยแดงเดือดนะฮะ7 มกรานะครับแล้วแบบชิงกันแบบว่าบ้าคลั่งมากคุณแม่นี่คือสิ่งสำคัญใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> คือนี่เราเตรียมกระเป๋ามาแล้วนะครับ
นี่เดินทางกัน
นี่ เพราะว่า
ชู
เขาบอกว่าใช้ของโรงพยาบาลได้หมดเลยแต่เราก็เอาของตัวเองไปเก็บหมดเลย
แคทก็เห็นบางคนเขาชอบแบกกระเป๋าใหญ่ๆมา ก็ไม่รู้ว่าแบกอะไรมาบ้าง พอถึงตัวเองเข้าจริงๆ
แบกแหลกฮะ
ดูสิคะ ไม่ใช่สองกระเป๋านะคะ ขึ้นรถไปแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปโรงพยาบาลแล้วเพราะตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วเรานัดโรงพยาบาลไว้ 5 โมงเย็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลนะครับไป
Go
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว ไปเลย
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับพี่ๆเขาบ่
ใช
ริการยกของให้แบบดีมากสุดยอดมากนะครับเรียบร้อย
ไปนู่นแล้วของ
แล้วเดี๋ยวคุณแม่รอตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพี่โป้จะไปรับบัตรเพราะว่าเราต้องฝากของเขาไว้ก่อนนะครับ ฝากของก่อนนะครับ เราได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เอาของไปฝากก็เดี๋ยว คุณแม่ไปส่งตัวและที่แผนกสูตินะครับ รู้สึกไงบ้างตอนนี้
รู้สึกแน่นมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ไปกินข้าวมาเหรอ
ไม่ใช่แน่นลูกนี่แหละ
พี่รู้สึกว่า พอเราเริ่มแบบได้ทำตามขั้นตอนจริงๆอ่ะเหมือนแบบตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเราก็รอคอยที่จะเจอน้องแฝดเนี่ยตั้ง9 เดือนใช่ไหม
ใช่ใช่9 เดือน เรา
อืม
รู้สึกแบบเหมือนแบบใจมันวิววิวยังไงไม่รู้เนี่ยเหมือนแบบเฮ้ยมันใกล้ถึงเวลาจริงๆแล้วนะขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงนะครับไปเจอกันข้างบนนะครับ
ตื่นเต้นมาก
ตรวจสอบเบื้องต้นเรียบร้อยครับทำเรื่องห้องเรื่องอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวพี่เขาจะไปส่งแล้วใช่ไหมครับ อันนี้จะไปส่งที่วอร์ดแล้วใช่ไหม ไปเราจะไปที่วอร์ดแล้ว
น้ำหนักขึ้นมา23 โล
ใช่เหรอโอ้ขึ้นเยอะมากไปแล้ว ว้าว
1402ถึงห้องแล้วนะคะ
ว้าว
ถึงห้องแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งฮะเรานัดทีมงานไว้ที่จะเอาลูกโป่งมาติดด้วย
ใช่คะ อ๋อพี่ๆ in-house handmade เขาจะมาจัดเป็นพวกลูกโป่ง
ครับ
พวกแบนเนอร์ชื่อลูก
เราจัดเต็มมาก
ใช่
แล้วเมื่อกี้พี่โทรไปขอโรงพยาบาลแล้วว่า
ขอว่า
ขอจัดเต็มทุกอนูขุมขนของห้องนี้ได้ไหม เขาบอกว่าคนปีโป้อยากทำอะไรเอาให้มีความสุขที่สุดค่ะเพราะว่าชีวิตครั้งหนึ่งไม่บ่อยมากนักนะครับเขาก็จัดเต็มเลยครับ
อ่าฮะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากนี้แล้วพี่ๆพยาบาลมาตรวจสุขภาพน้องหัวใจน้องเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะอัปเดตตลอดไปนะครับไปขอน้องก่อน เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็จะให้คุณแม่เขาพักผ่อนและรอพี่พยาบาลมาถอดเครื่องก่อนแล้วก็จะให้คุณแม่พักผ่อนพรุ่งนี้เรามีภารกิจใหญ่คือเป็นสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็รอคอยมันนานมากมีคนบอกว่าหลังจากนี้จะเหนื่อยมากนะคือเวลาได้ยินแล้วไม่รู้สึกว่า
เอามาคิดว่าเหนื่อยอ่ะมันคืออยากเลี้ยงอยากเล่นด้วยอยากเจอมากกว่าก็ถ้าเกิดลูกได้มาดูคลิปนี้นะครับก็จงรู้ไว้ว่าพ่อกับแม่คือเต็มที่มากๆแล้วก็ ตั้งแต่หนูตั้งท้องวันแรกเลยแล้วก็จนถึงวันเนี้ยคนแบบ รอวันนี้มาแล้วก็ถึงวันนี้เด้อ คุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกไหม
ก็ พูดไม่ออกร้องไห้
งั้นคุณแม่พักผ่อนเพราะว่าก็เริ่มดึกแล้วขอบคุณนะที่อุ้มท้องน้องมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้พี่รู้สึกว่า แคท เก่งมากเพราะว่าอุ้มท้องน้องแฝดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่ศึกษามาตลอดพี่ ภูมิใจในตัวแคทมากขอให้แคท มีความสุขกับ น้องพรุ่งนี้ออกมาแล้วขอให้น้องแข็งแรงด้วยทั้งคู่เลยแล้วก็ให้แคทแข็งแรงสู้ๆอย่ากลัวพี่จะอยู่ข้างๆนะครับขอบคุณมากที่เสียสละร่างกายเสียสละทุกอย่างความเหนื่อยล้า9 เดือนที่ผ่านมาก็พี่ก็ขอโทษถ้าพี่ทำอะไรผิดไป แล้วก็หลังจากนี้ สถานภาพของเราก็จะเปลี่ยนไปหมดแล้วบ้านเราก็จะเปลี่ยนไปหมดแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้แคทสู้ๆพี่รักแคทนะ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:00 นแล้วนะครับของวันที่18แล้ว ตีห้าสิบนาทีแล้วนะครับปีโป้ก็รับหน้าที่มาปลุกคุณแม่แล้ว
มาปลุกตอนเช้า
เป็นไง นอนเป็นไงบ้างไม่ค่อยหลับนะ
หลับหลับตื่นตื่นตื่นเต้น
เหมือนแบบ ถ้าตื่นแล้วปุ๊บมันก็แบบไม่อยากหลับเลยเหมือนคิดนู่นคิดนี่นะไปเดี๋ยวคุณแม่ไปอาบน้ำลุกไปแล้ว
นอนไม่ได้
ได้เลยB1
เฮ้ยเธอไม่ใส่ชุดนอนเลย ไป ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะครับแหมเมื่อกี้ก็ให้ไปอาบน้ำเตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คุณแม่เขานานกว่าคนอื่นนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวขอไม่คุยด้วยได้ไหมคะรีบแต่งหน้าอยู่ค่ะป๊าป๊า
ตอนนี้6 โมงเรามีเวลาเหลืออีกประมาณ15 นาทีเท่านั้นครับเพราะว่าเดี๋ยวห้องผ่าตัดเนี่ยจะมารับน้องแคทไปแล้วเพราะว่านัดกันไว้ประมาณ6:10
อ่าฮะ
หรือ 6:15 ประมาณนี้นะครับคุณแม่เขากลัวไม่สวย
ใช่ขอแต่งหน้านิดนึง
เพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปตื่นเต้นไหม
มากเลยค่ะตอนนี้รีบแต่งหน้าด้วยตื่นเต้นด้วย
ตอนนี้6 โมงนิดๆก็ไม่เกิน1 ชั่วโมงน้องแฝดต้องคลอดเพราะว่าเราล็อกเวลาไว้แล้วเราล็อกเลิกไว้แล้วใช่ครับก็
ใช่ เลิก 6:50
6:50ต้องคลอดก็มีเวลาประมาณ40 นาที
จะได้เจอลูกชายแล้วนะคะ
ตอนนี้ห้องผ่าตัดกำลังเมื่อกี้พี่พยาบาลมาแจ้งแล้วว่าห้องผ่าตัดกำลังมารับแล้วนะครับ
กำลังจะมาแล้วใช่ไหมคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องแฝด จะเป็นยังไง
ตื่นเต้นมากเลย
<laughs> อันนี้เป็นเวลา 6:15 นนะครับตามนัดพี่ๆเขาก็มารับจากห้องผ่าตัดแล้ว ตื่นเต้นมากรู้สึกแบบ มันถึงเวลาจริงๆแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้แบบเหมือนตื่นเต้นแล้วแต่เบากว่านี้มากเลย อันนี้รู้สึกแบบใจเต้นแล้วก็ใจหายมาก
ใจหายไปไหนคะ
ใจหายหมายความว่าแบบเห็น ดูแลมาตั้ง9 เดือนเนี่ย
อ๋อ
แล้วพอถึงเวลาที่มันแบบ จะหายไปแบบความรู้สึกเดิมๆแต่ว่าก็อาจจะเป็นความสุขอีกความสุขแบบใหม่ โอเคนะสู้ๆนะเดี๋ยวตามเข้าไป สู้ๆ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 นิดเดียวนิดเดียวจะได้เจอลูกแล้ว
สู้ๆค่ะ ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
สู้ๆสบายมาก ชิวๆนะ อยู่มา9 เดือน รักนะเดี๋ยวเจอกันนะลูกออกมาง่ายๆนะลูกเรานี้ไหม นะ ออกง่ายๆนะครับแข็งแรงนะครับป๊าป๊ารออยู่นะ เดี๋ยวเข้าตามเข้าไป
คุณหมอ
คอปเปอร์ขาวขาวมาก
2555เนาะ
ห้ามีห้าหมดทั้งคู่
เนี่ยเมื่อกี้นี้โป้ไปถ่ายรูปมา
นี่ดูให้ดูนี่
ร้อนๆเลย
เงินเดือน
อุ้ยมันใช่ลูกหนูไหมเนี่ย
นี่
แม่ดูดิ
อ่ะ นี่เป็นการที่ได้เห็นลูกตัวเองครั้งแรกในโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ครั้งแรกหลังจากห้องผ่าตัดเมื่อกี้ก็ยังไม่เห็นไม่ชัดนะครับ
เห็นปะ อันนี้ แม่แล้วขนนะเป็นสีทอง
ช่วงนี้ให้คุณแม่เขาเมาส์ก่อนนะฮะ
ขนตอนนั้นอะออกมาขนเป็นสีทองแล้วก็
ผมไอ้คิ้ว
ไม่ตัว
อ๋อ
หนูดูที่หน้าขนเป็นสีทองแล้วแก้มนิ่มหอมมากเลยอะ
หอมมากเลย
น่ารักมากเลยอะพ่อ พี่โป้บอกว่าลูกหนูจะตัวดำไม่จริงเห็นไหม
เดี๋ยว พ่อนอนเดี๋ยวพ่อนอนนี่นะ
นี่ไง โก้อะ ปีโป้
พ่อไม่ได้พูด
ดูดิ
น่ารักคอปเปอร์ขาวมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
คูเปอร์จะขาวสู้คอปเปอร์ไม่ได้นะแต่คอปเปอร์ขาวแบบ
หรอ
ขาวมาก
อันนี้คือไม่ต้องไปอบไม่ต้องไปอะไร
ๆไม่ต้องอบแล้วอยู่นี่แล้วเดี๋ยวเขาก็เข็นมาแล้ว
น่ารักไหมแม่
มาแล้ว ตอนนี้พี่ๆพยาบาลก็พาน้องมาแล้วนะครับนี่อยู่ในอ้อมกอดเรียบร้อย เอาคุณแม่กอดให้หายคิดถึงแล้วเดี๋ยวเขาจะพากลับไปก่อนนะครับช่วงนี้ให้อยู่ในความดูแลของพี่ๆพยาบาลก่อนนะครับ
ป๊าป๊าโดนงดใช้เสียงนะคะเพราะว่าแม่กลัวลูกตื่น
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาให้เราทุก3 ชั่วโมงมาให้
ใช
หัดดูดนมนะครับ
่ ใช่
น่ารักมากเป็นไงฮะ เป็นไง <laughs> ลองอุ้มครับเดี๋ยวส่งคืนพี่ๆเขาแล้วนะบายไปพักผ่อนก่อนนะ สวัสดีวันใหม่นะครับวันนี้เป็นวันที่ 19 มกราแล้วนะครับเมื่อวานนี้คุณแม่ผ่าตัดคลอดนะครับก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณหมอแล้วก็พี่ๆพยาบาลเขาค่อนข้างที่จะทำตามขั้นตอนเยอะน้องแฝดขั้นตอนเยอะก็เลยแบบชุลมุนนิดนึงก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่
ใช่ แล้วพ่อแม่มือใหม่อย่างเราก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเมื่อวานอะไรก็ยังไม่ค่อยลงตัว
เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้บรรยากาศในห้องผ่าตัด
บรรยากาศในห้องผ่าตัดเป็นบรรยากาศที่แบบคือตอนแรกกังวลใจมาก
อือฮึ
ป๊าป๊าเพราะว่ากลัวการบล็อกหลัง แล้วก็กลัวว่าแบบระหว่างที่หมอผ่าที่ท้องแล้วเนี่ยมันจะแบบดังครืดหรือว่าเราจะตื่นเต้นไหมที่แบบอีก feel หนึ่งเลยเพราะตอนแรกแบบกลัวว่าจะต้องตึงเครียดอะไรเงี้ยคุณหมอก็ทำสถานการณ์บรรยากาศตรงนั้นให้แบบไม่ตึงเครียดให้แบบโอ้ผ่อนคลาย
กำลังถ่ายภาพนะครับน้องวันนี้ฉีดวัคซีนที่หัวไหล่มาจะงองแงนิดนึงเราก็เลยต้องแบบ ใช้เสียงแบบว่าน้อยๆมากเพราะถ้าตื่นมาปุ๊บเราจะไม่ได้ถ่ายแน่เลย <laughs> ดูดิคุณแม่ระวังมากอะ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับป๊าป๊าก็ส่ง เบบีกลับไปที่เนสเซอรี่แล้วหลังัจากที่ดื่มนมคุณแม่ในจากเต้าไปที่เรียบร้อย
คร บ อ่าฮะ
คุณแม่อันนี้อาหารเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยไหม
ครับ
คุณแม่ต้องหลังจากนี้ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเพราะว่าพี่ๆพยาบาลบอกว่าสุขภาพสำคัญที่สุดอันนี้อยากบอกเพื่อนๆเลยนะครับตอนที่เรามาคลอดเนี่ยคุณหมอเนี่ยแนะนำให้เราเนี่ยตรวจพันธุกรรมเมตาบอลิกคือมันทำให้เราไม่รู้ว่าลูกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อ่า
เด็กปกติมองเนี่ยเหมือนปกตินะแต่จริงๆเขาไม่ปกติ
อ่าฮะ เออก็คือจริงๆแล้วอ่ะการคลอดเขาก็ตรวจแค่สองโรคหลักๆถ้าเราตรวจโรคเนี้ยก็คือเราก็จะได้รู้เลยว่าเออลูกเราเป็นอะไรบ้าง
อือฮึ อือฮึ
แล้วถ้ารู้เนี่ยเราจะได้รักษาได้ทันท่วงทีเพราะว่าพันธุกรรมเมตาบอลิกเนี่ยถ้าตรวจแล้วรู้ผลรักษาทันท่วงทีเนี่ยก็คือน้องก็จะปลอดภัยแข็งแรงแต่ถ้ารักษาไม่ทันเนี่ย
อือฮึ แต่ถ้าไม่ได้รักษาอ่ะฮะ
น้องๆอาจจะเสียชีวิตได้
คือมันมีผลไปถึงเสียชีวิตได้เนี่ยตรงนี้สำคัญคืออย่างที่แคทพูดว่าตรวจสองอย่างเนี่ยหมายความว่าที่อื่นน่ะ
จริงจริงอันตราย ใช่ทุกที่ที่คลอด
ที่อื่นคือทั่วไปนะเขาจะตรวจแค่แบบสกรีนแค่สองอย่างแต่อันเนี้ยคือโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยแนะนำให้เราตรวจเลยอันนี้คือพันธุกรรมนี่ประมาณ40โรคได้เลยมั้ง
ใช่ค่ะ อ่า อือฮึ ใช่ คือมันเหมือนเป็นการแบบ newborn screening ป๊าป๊าคือ
ประมาณนั้นน่ะ นะครับ
screening แบบหลายๆอย่างเลยว่าลูกเราโอเคไหมแข็งแรงหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
มีปัญหาทางด้านไหน
อือฮึ
คือครบทุกอย่าง
ดีมากเพราะว่าถ้ารักษาไม่ทันถึงชีวิตได้
จริงๆใช่คือ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่มาตรวจที่นี่แล้วตรวจไว้ก่อนนะครับ
อือหือ ผู้สมิติเวชสุขุมวิทเขาก็แนะนำเลยว่าเออเนี่ยให้ตรวจนะมันจำเป็นเราก็เลยโอเคให้น้องคูเปอร์แล้วก็น้องคอปเปอร์ตรวจก็ปรากฏว่าลูกเราตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแข็งแรงปลอดภัยดีพ่อแม่อย่างเราก็สบายใจ
ครับ อือฮึ อือฮึ อ่ะเราสบายใจแล้วตรวจแล้วรีบทานเดี๋ยวไปได้ไปพักผ่อน
ป๊าป๊ากับมาม่าสบายใจแล้วกินได้แล้ว
นะจ๊ะ
อ่ะไม่ช่วยกันแกะเลยเหรอ
ไม่อะแค่เองป๊าป๊ากำลังยุ่งอยู่
อ๋อ
<laughs> ยุ่งมาก วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะอยู่โรงพยาบาลวันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วนะครับแต่ มีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้แล้วก็แบบควรรู้มากที่สุดเลยนะครับ
เรื่องอะไรคะ
นั่นก็คือเรื่องการให้นมจริงๆแล้ววันนี้มีพี่ๆพยาบาลมาแนะนำก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปเนี้ยได้รู้ไปด้วยกันเลยว่ามันสำคัญแค่ไหนมันจำเป็นแค่ไหนนะครับ
อ่าฮะ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับนมแม่เนี่ยกลับบ้านไปแล้วก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ด้วย
แต่ตอนนี้ไม่ต้องโทร
เอาเหรอคะถามได้เลยใช่ไหมคะ
พี่เขาอยู่เนี่ยเชิญพี่ก้อยครับเดี๋ยวพี่ก้อยแนะนำ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ก้อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่พี่ก้อยนะคะเป็นพยาบาลประจำคลินิกนม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
แม่
ก็อยากถามพี่ก้อยแล้วก็แบบว่าให้เพื่อนๆรู้ไปเลยว่านมแม่เนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหน
โอ้โฮนมแม่นี่คือมีความสำคัญเพราะว่าจะเทียบให้ฟังง่ายๆก็คือนมแม่เนี่ยเป็นของขวัญ
อือฮึ
ที่มีแต่แม่ที่ผลิตให้ลูกได้ใช่
เท่านั้น
ครับ
ไหม
น้ำตาจะไหลแค่ฟัง
อืม
คุณพ่อก็ทำไม่ได้
แค่นี้ ค่ะ
อืม
ขั้นตอนยากไหมครับ
ขั้นตอนการให้นมแม่นี่คือง่ายที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออันที่หนึ่งคือประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะไม่
ค่ะ
อืม
ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายกับนมผง
ครับ
อันที่สองคือประหยัดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันที่สามก็คือมันสะดวก
ครับ
สามารถให้ได้ทุกที่
ครับ
ถ้าสมมติว่าผ่านไป1เดือน2เดือนแล้วอยากจะแบบให้นมข้างนอกไม่จำเป็นต้องพกเครื่องปั๊มคุณแม่พกอย่างเดียวผ้าคลุมให้นม
ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างนี้อะค่ะเวลาให้นมเราควรที่จะต้องให้กี่ชั่วโมงให้ยังไงบ้างคะ
อืม ในกรณีของเด็กแรกเกิด
ค่ะ
ควรให้ทุก3ชั่วโมง
ทุกๆ3 ชั่วโมง
ใช่ไม่เว้นแม้แต่ตอนกลางคืน
ที่นี่มีคลินิกเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาเรื่องนมแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อ
โทร
สามารถโทรปรึกษาคลินิกนมแม่โดยผ่านทาง call center ได้ค่ะเบอร์โทรของโรงพยาบาล
อืม
020222222 แล้วก็ให้โอเปอเรเตอร์โอนมาที่คลินิกนมแม่
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราจะกลับบ้านกันแล้
ใช่แล้วป๊าป๊าดีใจมาก
ว ก็จะพาน้องแฝดกลับบ้านแล้วก่อนอื่นนะครับปีโป้ต้องขอบคุณคุณแม่แคทนะครับ ที่เสียสละร่างกายตัวเองความเหนื่อยล้า9 เดือนที่ผ่านมาปีโป้ก็รู้ว่าคุณแม่แบบ เหนื่อยนะ แต่ไม่ยอมพูดว่าตัวเองเหนื่อยก็ต้องขอบคุณด้วยนะ แต่ว่าพี่ว่ามันก็แลกมาด้วยแบบความสุขของเราเนี่ย เราได้กลับบ้านกับน้องแฝดแบบจริงๆก่อนหน้านี้เรากลัวน้องแบบจะมีปัญหานู่นนี่นั่นแต่วันนี้มันจบแล้วนะ มันได้ทุกอย่างแล้ว แล้วก็กลับไปก็จะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด ชีวิตที่เหลือ สัญญาว่าต้องทำนิ้วยังไงนะ สัญญาว่า
ไม่ใช่ เอ้ยไม่ได้
สัญญาว่าพูดไม่ได้
อันนี้มันรู้สึก
ยังไงอะ
กำ
ไม่เอาก็ได้
ลังจะร้องไห้เลย
<laughs> เอาเป็นว่าชีวิตที่เหลือปีโป้ก็จะทำให้ดีที่สุด เราก็จะทำอย่างนี้ตลอดไป
ตลอดเวลา9 เดือนเนี่ยก็คือ เห็นว่าแบบพี่ดูแลอะไรเงี้ย
ดูแลอยู่แล้วดูแลอยู่แล้ว
take care ลูกมาตลอดอะไรเงี้ยจนแบบ วันสุดท้ายไอสิ่งที่พี่ดูแลมาตลอดเนี่ย มันก็เห็นผลจริงๆ
อืม
คือลูกก็ไม่ต้องเข้าตู้อบเพราะว่าแฝดเนี่ยมันเสี่ยงสูงเพราะว่าเราก็ซีเรียสเรื่องนี้มาก
ครับ
แฝดในความเสี่ยงสูงแล้วก็ เราก็เสี่ยงว่าลูกจะได้กลับบ้านพร้อมเราไหมสองอย่างนี้คือเรื่องแบบลูกต้องไปอยู่แบบ
เครียดมากเรื่องนี้
ICU กับบ้านเนี่ยคือเราก็เครียดมากแล้วก็คือ
อืม
พี่ก็พยายามทำ9 เดือนเนี่ยดูแลแคนมาดีตลอดแบบแคนบนหิวคำเดียวคือพี่โบ้นี่คือจะวิ่งลงไปเลยแล้วก็จะทำอาหารที่แบบมีประโยชน์อะไรเงี้ยคือจะไม่เคยเหนื่อยนะคะกินตี 3ตี 4อะไรเงี้ยคือพี่ไม่เคยเหนื่อยเลยก็คือขอบคุณมากที่พี่ดูแลฉันแล้วก็ลูกอย่างนี้วันนี้แบบมันก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าพี่ตั้งใจทำมัน <laughs> รักพี่เหมือนกันค่ะ
ครับ อยู่
พอเราเริ่มแบบได้ทำตามขั้นตอนจริงๆอะเหมือนแบบ ตอนออกจากบ้านมามันเหมือนแบบก็ยังแบบไม่แบบรู้สึกวิววิวนะแต่พอแบบว่าเดินเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็แบบว่า เริ่มมาแจ้งชื่อแล้วอะมันรู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้นอะเมื่อกี้พี่โทรไปขอโรงพยาบาลแล้วว่า
ขอว่า
ขอจัดเต็มทุกอนูขุมขนของห้องนี้ได้ไหมเขาบอกว่าคนปีโป้อยากทำอะไรเอาให้มีความสุขที่สุดค่ะเพราะว่าชีวิตครั้งหนึ่งได้ทำอย่างนี้ไม่บ่อยยังไงก็ไม่ถึง3
อ่าฮะ
ชั่วโมง
อ่าฮะ
ที่น้องแฝดจะออกมาแล้ว
สำหรับเพื่อนๆนะที่แบบว่ากำลังหาสถานที่ที่แบบว่าตั้งครรภ์ฝากท้อง
อือฮึ
จะคลอดที่ไหน
อือฮึ
จะฝากครรภ์ที่ไหนดีนะคะคืออยากได้รับการดูแลดีๆแบบแคทแล้วก็พี่ปีโป้นะคะแค
ครับ แนะนำเลยแนะนำเลยแนะนำจริง
ทฝากไว้เลยที่นี่สมิติเวชนะคะสมิติเวชสุขุมวิท
ๆก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ดูก็ EP ต่อไปนะครับไปก่อนนะกลับบ้านแล้วกลับไปดูแลน้องแฝดก่อนนะ
บ๊ายบาย